วันนี้ทางระพิน channel ของเรานะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเกิดราศีอะไรหรือมีลัคนาอยู่ราศีอะไรก็ ลองเข้าไปผูกดวงนะครับในเว็บที่มีการ บริการให้การผูกดวงเนี่ย จะได้ทราบลัคนาของท่านอย่างแท้จริงนะครับ แล้วค่อยมาฟังการพยากรณ์ ในรายการของเรา สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนั้น ในปีนี้ก็นับว่า เป็นปีที่ ค่อนข้างจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆราว ก็ยังค้างค้างรอให้ชาวราศีเมษนั้น ไปสะสาง แต่ข้อสำคัญก็คือ ชาวราศีเมษจะมีพละกำลังนะครับที่เข้มข้น แล้วก็เข้มแข็ง ในการที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆ เพราะว่าท่านจะมีแรงสนับสนุนครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าท่านจะคิดอ่านทำการใดๆ ถ้ายังนึกอะไรไม่ออก ลองดูสิว่าท่านรู้จักผู้ใหญ่คนไหนนะครับ ผู้มีบารมีคนไหน เพราะ ในจังหวะปีนี้ท่าน เมื่อไปขอร้อง จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ผลักดันให้ท่านนั้นผ่านอุปสรรคไปได้ ด้วยดีนะครับ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีเมษนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ท่านจะ มีเงินมีทองสะสม เงินจะเข้าเยอะนะครับในปีนี้ แต่ที่เห็นในดวงนี้ก็คือ รายจ่ายก็จะสูงเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่าน ดูแลเรื่องรายจ่าย คืออาจจะประหยัด ในส่วนที่ประหยัดได้นี่ท่านจะมีเงินเหลือเก็บเยอะเลย เพราะว่ารายรับเข้ามาจะมาจากหลายๆทาง แล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้เรื่องของการเงินเนี่ยเห็นได้ว่า ฉลุยมากนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ความรักของชาวราศีเมษ ในปีนี้ ก็ จะมีความรักที่ อ่อนโยน อ่อนหวานลึกซึ้ง ท่านที่ยังไม่มีคู่จะบอกกับท่านอย่างนี้นะครับ ว่าปีนี้เป็นปีมหาเสน่ห์ของชาวราศีเมษ ก็คือจะมี คนนั้นคนนี้นะครับเข้ามาในชีวิต ในลักษณะก็คือจะเข้ามา ชอบท่านนะครับหรือว่าเข้ามา ตีสีเข้ามาสร้างความสัมพันธ์เริ่มความสัมพันธ์ที่ดี โดยที่ท่านอาจจะไม่ต้องไปแสวงหาขนขวายเลยนะครับเพราะว่าความรักหรือว่า คู่รักคนรักต่างๆเนี่ยก็จะ ทยอยกันเข้ามาในช่วงปีนี้ก็คับคั่งเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับ สุขภาพของชาวราศีเมษ ถ้าเป็นอะไรอยู่สุขภาพจะดีขึ้น นะครับจะมีความแข็งแรงขึ้น หรือว่า เอ่อเป็นช่วงที่ทำงานหนักๆแล้วจะไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ยาโดปดีๆก็ได้นะอาจจะเป็นสมุนไพร อาจจะได้ โสมบำรุงกำลังเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับก็คือเป็นพวกสมุนไพรในการชูกำลัง สมุนไพร อาหารเสริมต่างๆที่เข้ามานะครับก็จะช่วย ทำให้สุขภาพของท่านยิ่งแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องการงานนะครับการงานของชาวราศีเมษนั้น งานของท่าน จะมั่นคง โดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำนะครับ จะมีข่าวดีเรื่องของ ตำแหน่ง ความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับ จะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น รวมทั้งจะได้ดูแลงานที่ มีความสำคัญนะครับในหลายๆอย่าง นิดนึงก็คือว่าการเดินทางไกลของชาวราศีเมษนั้นจะมีอุปสรรค ในช่วงนี้นะครับถ้าเป็นการเดินทางในระยะใกล้ๆการเดินทางที่เป็นปานกลาง ท่านชาวราศีเมษก็จะไม่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรแต่ถ้าท่านคิดอ่านที่จะเดินทางไกลๆนะครับก็ต้องเตรียมแก้ปัญหาไว้ ด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะขลุกขลักอยู่บ้าง อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการ เดินทางนะครับส่วนเรื่องของบุตรบริวารนะครับ ลูกหลาน หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ถือได้ว่า ปีนี้นะครับ จะเป็นปีที่ บุตร บริวารของท่านเนี่ยจะ อุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับจะอยู่ในโอวาทจะ ช่วยเหลือเป็น เรี่ยวแรงเป็นไม้เป็นมือให้กับท่าน เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ชาวราศีเมษเนื่องจากว่าท่านอาจจะมีอุปสรรค ที่จะต้องแก้ไขให้ลุล่วง งานอาจจะต้องทำงานค่อนข้าง ยุ่งนะครับ วุ่นวายเต็มไปหมด ถ้าท่านอยากจะแก้ดวงนะครับอยากจะไหว้พระให้เกิดสิริมงคล ที่ดีนะครับ ก็ขอให้ท่าน ไหว้พระในแนวของนักรบนะครับอาจจะเป็น พระเจ้าตากสินนะครับท่านก็มีโอกาสก็ลองไป ไหว้ขอพรนะครับให้ท่านสามารถผ่านลุล่วงอุปสรรคต่างๆก็ ชีวิตก็จะคล่องแคล่วยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือการพยากรณ์ของชาวราศีเมษนะครับ ถ้าชอบคลิปของช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาด เวลาที่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์มานำเสนอสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ